นายชยุทธวงศ์สำแดงรองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 ฝ่ายวิศวกรรมกล่าวว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 โดยนายอลงกรณ์พรหมศิลป์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 ได้มีมาตรการเพิ่มเติมจากทุกปีโดยการเตรียมความพร้อมในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยซึ่งบริหารจัดการภายใต้แนวคิด Thailand 4.0 ผนึกกำลังของทุกภาคส่วนเพื่อลดอุบัติเหตุและรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวและประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2561 โดยในวันที่ 28 ธันวาคมนี้แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 จะทำการติดตั้งจอ LED ขนาดใหญ่ขนาด 3x6 เมตรเพื่อรายงานปัญหาการจราจรตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆจำนวน 3 จุดคือจุดที่ 1 ทางหลวงหมายเลข 21 ถนนสายสระบุรีลมสักบริเวณสามแยกไฟแดงบ้านพีตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จุดที่ 2 ทางหลวงหมายเลข 12 ถนนสายพิษณุโลกลมสักบริเวณสี่แยกไฟแดงกกโอตำบลน้ำชุนอำเภอลมสักและจุดที่ 3 ทางหลวงหมายเลข 12 ถนนสายพิษณุโลกลมสักบริเวณสามแยกไฟแดงแคมป์สนตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อโดยใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวน 3 ตัวบินถ่ายภาพการจราจรที่ภูทับเบิกจุดชมวิวหน้าที่ว่าการอำเภอเขาค้อและถนนปากทางเข้าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วซึ่งเกิดปัญหารถติดหนักในช่วงเทศกาลปีใหม่เป็นประจำทุกปีและทำการถ่ายทอดสดรายงานสภาพการจราจรผ่านทาง Facebook Live และจอ LED ที่ติดตั้งไว้ทั้ง 3 จุดเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบปัญหาการจราจรจุดที่จะเดินทางไปว่ามีรถจำนวนมากน้อยเพียงใดและมีรถติดหรือไม่เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางรวมทั้งเป็นการแก้ไขปัญหาและหลีกเลี่ยงรถติดสะสมตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทั้ง 3 แห่งอีกด้วยส่วนมาตรการในการลดอุบัติเหตุและรองรับการเดินทางของประชาชนและนักท่องเที่ยวในช่วง 7 วันอันตรายซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์มีจุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุอันตรายจำนวนหลายแห่งโดยเฉพาะที่สะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อขุนผาเมืองซึ่งเป็นสะพานที่มีตอม่อสูงที่สุดในประเทศไทยคือสูงประมาณ 50 เมตรตั้งอยู่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 374 เส้นทางหลวงหมายเลข 12 ถนนสายลมสักชุมแพซึ่งเป็นสะพานที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากเป็นทางโค้งลงเขาเป็นระยะทางยาวกว่า 3 กิโลเมตรล่าสุดรถทัวร์โดยสารปรับอากาศของบริษัทสมบัติทัวร์สายขอนแก่นเชียงรายเคยแหกโค้งตกสะพานมีผู้เสียชีวิตถึง 29 รายเหตุเกิดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคมปี 2556 ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่โดยในปีนี้ทางแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 นำไฟฉุกเฉินและป้ายเตือนขนาดใหญ่ไปติดเพิ่มเติมให้ผู้ขับรถระมัดระวังเป็นระยะระยะก่อนถึงสะพานประมาณ 3 กิโลเมตรเพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุรวมทั้งมีการติดตั้งป้ายเตือนเป็นไฟ LED จำนวน 3 จุดที่บริเวณแนวทางโค้งบนสะพานและล่าสุดนำวัสดุกันลื่นหรือ anti-stick สีแดงซึ่งเป็นสารเคลือบผิวถนนเพื่อต้านการลื่นไถลมาฉาบที่บริเวณผิวถนนซึ่งเป็นทางลงเขาความยาว 293 เมตรก่อนที่จะถึงสะพานห้วยตองเพื่อเป็นการเตือนผู้ขับขี่และช่วยลดอุบัติเหตุอีกทางหนึ่งด้วยขณะที่เส้นทางหลวงหมายเลข 2331 ถนนทางขึ้นภูทับเบิกระยะทาง 20 กิโลเมตรซึ่งเป็นทางคดเคี้ยวสูงชันปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถนักท่องเที่ยวหลุดโค้งตกเขาจำนวนหลายครั้งจึงเป็นเส้นทางที่อันตรายมากที่สุดทางแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 ได้แก้ไขโดยสร้างจุดพักรถและจุดกลับรถเพิ่มขึ้นอีกจำนวน 5 จุดพร้อมเตรียมเจ้าที่คอยแจ้งเตือนให้ผู้ขับรถใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนอกจากนั้นแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ที่ 1 ยังได้มีการจัดเตรียมจุดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวและประชาชนตามถนนสายต่างๆเพิ่มขึ้นอีกจำนวนหลายจุดเช่นกัน